ตกลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าภายในรัฐบาลชุดนี้รัฐธรรมนูญใหม่ไม่มีแน่ๆแล้วถูกต้องไหมครับ
เอ่อถ้าถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วคิดว่า ถ้าถ้าเชื่อเชื่อตามสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยออกมาแถลงว่าถ้าก็ก็คือรอศาลส่งศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ต้องยื่น ยื่นให้สภาพิจารณาซึ่งเอ่อบอกว่าประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจะประชุมเพื่อขอมติยื่นส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมฮะถ้าหากส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แล้วถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเร็วที่สุดเนี่ยฮะก็ต้องก่อนปิดสมัยประชุมก็คือวันที่สิบเมษายนใช่ไหมฮะถ้าล่วงเลยไปกว่านั้นก็ก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ผมก็ยังมองว่ายัง ลุ้นอยู่ก็ต้องจี้ให้พรรคเพื่อไทย เอ่อ ขมีขมันกับเรื่องนี้มากกว่านี้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็เห็นเห็นได้ชัดว่าคือมันเป็นนโยบายพรรคใช่ไหมฮะ
ครับ
วันวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าว่าเออเนี่ยถ้าเกิด ถ้าหากว่าปัจจุบันทันด่วนนะฮะเราก็เข้าใจได้นะครับว่ากับเรื่องของการได้แก้กับแก้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าหากว่าปัจจุบันทันด่วนเนี่ยแนวทางของพรรคเพื่อไทยเนี่ยดูสมเหตุสมผลใช่ไหมฮะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยฮะผมยังไม่เห็นตั้งแต่สิบสองกันยายนใช่ไหมที่มีการแถลงนโยบายของนายกแพทองธารเรื่องของการจัดทำเร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน โดยเร็วใช่ไหมฮะอันนี้เป็นนโยบายที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาลแพทองธารและก่อนหน้านั้นรัฐบาลเศรษฐาเองก็มีนโยบายเรื่องการแก้ปัญหาแก้เรื่องรัฐธรรมนูญเหมือนกันดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นถึงความเอาจริงเอาจังนอกจากมีมิสเตอร์รัฐธรรมนูญอย่างอาจารย์ชู อาจารย์ชูอะไรก็อาจารย์ชูอะไรก็อาจารย์ชูผมยังไม่เห็นนายกพูดอะไรก่อนหน้านั้นเลยนะครับดังนั้นผมยังยังไม่ค่อยไว้วางใจว่าจะเสร็จภายในจะคือภายในสมัยประชุมเนี้ยก่อนสิ้นวันที่สิบเมษายนเนี่ยฮะจะทันที่จะพิจารณานะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับไอ้แก้มาตราสองห้าหกกับหมวดสิบ สิบห้าทับทับหนึ่งเนี่ยฮะจะได้ทันนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดไม่ทันสมัยเนี้ย ไปทีก็คือต้นกรกฎาคมใช่ไหมฮะสมัยหน้า ก็ไม่น่าจะทันแล้วครับ
ครับพี่บัสครับ ถ้าจะให้ทันเนี่ยผมขออนุญาตย้อนอีกทีนะถ้าจะให้ทันเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความด้วยถูกต้องไหมครับแล้วแล้วศาลรัฐธรรมนูญต้องตีความกลับมาตามแนวทางล่าสุดที่พรรคเพื่อไทยพยายามทำอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือถ้าดูถ้าดูจากปีหกสี่ก็เป็นระยะเวลาพอสมควรแต่ไม่นานมากนักใช่ไหมฮะปีหกสี่ที่ปีหลังพฤศจิกา
ครับ
ปีหกสามใช่ไหมฮะที่มีร่างสองร่างเข้ามาแล้วก็พอจะพิจารณาวาระสามเนี่ยท่านไพบูลย์นิติตะวันกับท่านสมชายแสวงการก็มาคุยกันบอกว่าเนี่ยหรือว่ารัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่านะฮะก็เลยคนก็เลยกลัวไม่กล้าลงมติกันสุดท้ายแล้วก็คือส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็ออกมาประมาณมีนา มีนาหกสี่ใช่ไหมฮะก็ลงมติกันก็สุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ลงมติไม่เอาใน ในวาระสามผมยังคิดว่าเอ่อ ถ้าจะทันก็คือไม่จำเป็นไม่ไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ไทม์ไลน์ของร่างของพรรคประชาชนกับร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไทม์ไลน์ในการพิจารณาของสสรเนี่ยต่างกันนะครับของพรรคประชาชนเหมือนใช้เวลาหนึ่งปีของพรรคเพื่อไทยใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันในการพิจารณารัฐธรรมนูญในการในการจะทำร่างรัฐธรรมนูญดังนั้นถ้าหากว่าอิงตามร่างของเพื่อไทยเนี่ยจะกระชับกว่าก็มีโอกาสจะทันปีเจ็ดสิบ
อืม
นะครับ
ทีเนี้ยผมผมขอถามลงรายละเอียดไปนิดนึงครับกระบวนการถ้าสมมุติว่า มีการพูดถึงการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งเนี่ยมันจะต้องเป็นกระบวนการในสภาหรือว่าเป็นกระบวนการที่ใครก็ได้ก็ไปยื่นถามอีกที
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนนี้มีมูลมีมูลแล้วเพราะว่ามีการบรรจุวาระตรงนี้เข้าไปในสภาแล้วถ้าประชาชนรู้สึกว่าเออข้องใจหรืออะไรเงี้ยก็ผมคิดว่าน่าจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าโดยกระบวนการโดยชอบใช่ไหมมันก็ควรจะเป็นความสงสัยของสภาแต่ผมก็สงสัยว่าสภานี้จะคือจะยื่นถามศาลรัฐธรรมนูญตลอดคืออันคำวินิจฉัยที่ สี่ทับหกสี่ ก็หนึ่งรอบแล้วคำวินิจฉัยในที่ที่ไม่รับนะฮะ
ครับ
ตอนต้นปีที่แล้วก็อีกหนึ่งรอบก็บอกย้ำศาลรัฐธรรมนูญก็ย้ำว่าวินิจฉัยมาชัดเจนแล้วนะฮะว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็เลยสงสัยว่าเนี่ยจะถามอีกรอบหนึ่งก็ดูแบบมันดู ไม่ชอบธรรมในในตัวระบบการปกครองไหมคือผมก็จะตอนแรกจะแซวว่าหรือเอาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันนั่งอยู่ที่รัฐสภาเลยไหม มีอะไรก็ถามเลยประธานมาถามให้ให้เป็นครูใหญ่
เป็น
ครูใหญ่
เป็นกรรมาธิการเพื่อพิจารณาว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญจะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้แบบนี้เลยไหม
เป็น ถ้าจะทำแบบนี้ทำได้ไหมครับอะไรเงี้ยครับ มันผมก็ดูดูแปลกมากคือศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงก็คือทำประชามติสองครั้งใช่ไหมก่อนที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ถามประชาชนผู้ผู้ทรงอำนาจก่อน
ครับ
และหลังจาก ที่ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วในเชิงเนื้อหาก็ให้ประชาชนรับรองตัวร่างตัวเนื้อหาทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยถ้าไปดูผมไม่แน่ใจว่าขึ้นภาพได้ไหมฮะผม
อ่านี่นี่นี่ผม
ถ้าขึ้นภาพสุดท้ายนะฮะที่เป็นสไลด์นะฮะก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า เขาศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ในในคำสั่งที่คำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า ถ้ารัฐสภาต้องการนะฮะต้องการที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องถามประชาชนมาก่อนทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ เราจะพิสูจน์ความต้องการของรัฐสภาได้อย่างไร
อืม
ก็ต่อเมื่อรัฐสภาเนี่ยลงมติสามวาระแล้ว
ครับ
ก็รู้เลยนะครับว่าแก้หมวดสิบ สิบห้าเนี่ยพอแก้หมวดสิบห้าเนี่ยแล้วโอเคเซเยสฉันมีความต้องการแน่วแน่แล้วเพราะว่าคือตอนนี้มันไม่ใช่ความต้องการของรัฐสภา
อืม เออ
มันเป็นความต้องการของพรรค พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนพรรคอื่นๆยังไม่รู้เลยว่าต้องการอะไร
ครับ
การที่จะพิสูจน์ความต้องการได้ก็คือผ่านกระบวนการสามวาระพอผ่านกระบวนการสามวาระแล้วนะฮะก็จะไปอยู่กระบวนการตามรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกอนุแปดใช่ไหมฮะก็คือต้องถามประชาชนก่อนขึ้นทูลเกล้า
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ตรงนี้แหละครับก็สิ่งที่เรียกว่าก่อน
เออ
ก่อนก็คือก็ตอนนั้นก็คือถามไปเลยว่าเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมและเห็นชอบกับวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กับการแก้มัดเอ่อแก้หมวดสิบห้านี้หรือไม่นั่นแหละครับกระบวนการมันอยู่ตรงนั้นผมก็เลยถามไป ไปถามศาลศาลรัฐธรรมนูญก็เขาเขาอาจจะตอบมาว่าก็ที่ผ่านมาก็วินิจฉัยชัดแล้วจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็มีอินโฟกราฟิกด้วยนะฮะ
เออ
ที่เปิดให้เอ่อตอนนั้นหลังคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เห็นได้ชัดว่า สองครั้งนะฮะคือก่อน
เออ
กับหลังและบอกยืนยันด้วยอันนี้ครับว่า รัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ครับยืนยันนะครับแล้วก็ถ้าไปดูคำวินิจฉัยรายบุคคลที่คุณผลิตเองก็พยายามไปค้นมาใช่ไหมฮะคุณผลิตวัฒนสินธุเนี่ย หกจากเก้าบอกว่าสองครั้ง
อืม
สองจากเก้าบอกว่าสามครั้งมีหนึ่งบอกว่าแก้ไม่ได้แก้ได้เฉพาะหลายมาตราใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าหากว่าว่าสามครั้งเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็คงต้องไปไปกับคนสองคนนั้นแต่ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ไปกับคนหกคนดังนั้นสองครั้งผมยังยืนยันว่าสองครั้งแต่นั่นแหละก็คือยังมีคนที่ยังไม่แล้วใจหรือยังไม่สิ้นสงสัยหรือเป็นเงื่อนไขหรืออะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่า
ครับ
คือถ้าลงมติเอาเอาพูดตรงๆตามความข้อเท็จจริงก็คือลงมติในวัน ในวัน ในวันนี้ถ้าถ้าเป็นตามกำหนดการเดิมเนี่ยสวคงไม่ไม่น่าจะให้ผ่านได้หกสิบสี่ หกสิบเจ็ดเสียงนะครับผมคิดว่าก็ไม่ผ่านแต่สิ่งที่จะได้แน่ๆเลยนะครับผมยืนยันว่าสิ่งที่ได้แน่ๆถ้าหากว่ามีการอภิปรายและญัตตินี้ดำเนินการต่อไม่ใช้เกมของการทำให้สภาล่มก็คือการได้อธิบายความเหตุผลความจำเป็นของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งพูดมาเยอะแล้วพูดมาหลายรอบแล้วแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้าพูดแล้วเหรออ๋อบางคนอาจจะมีสวบางคนก็มีคำถามว่าทำไมไม่บอกเลยว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีทำไมต้องทำใหม่ด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ได้ได้ช่วงเวลานี้ในการที่จะอธิบายสวที่เป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามาด้วยจะได้เข้าใจว่ามันมีเหตุผลความจำเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างไร
ครับ
นะครับก็เสียโอกาสตรงนั้นไปซึ่งโอกาสตรงนี้ก็จะไปหนุนเสริมนโยบายของรัฐบาลด้วยซ้ำไปที่ประกาศว่า เร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็ว
เออ
ใช่ไหมฮะมันก็เสียโอกาสของรัฐบาลไปผมก็เลยเสียดาย
ครับอาจารย์ ฟังสวเทวฤทธิ์เนี่ยแล้วก็ เหมือนกับว่ามันก็ไม่ต้องตีความแล้วหรือเปล่าอาจารย์หรือสุดท้าย มันเกมการเมืองอะไรกันแน่ทำไมสุดท้ายมาเป็นสภาล่มสุดท้ายเขาไม่อยากให้ฟังการอภิปรายหรอสุดท้าย ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมอาจารย์
คือจริง ๆ แล้วผมว่า หลักสำคัญอย่างหนึ่งที่สุดที่มันงงกันไปหมดเนี่ย คือการสื่อสารในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญมันไม่ดีพอนะที่จะทำให้คนเข้าใจว่าแก้อะไรกันนะ
อืมซึ่งผิดหมดทุกคนนะคนที่อยากแก้ก็ต้องผิดหมดมีความผิดหมดทุกคนนะ
คือคือผมถาม พิธีกรว่าตกลงเขาจะแก้อะไรกันเนี่ยผมว่าบางคนตอบไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าจริง ๆแล้ว ใน ในกฎหมายที่เสนอที่ในร่างที่เสนอเข้าไปเนี่ย ก็มาจากข้อว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นผลผิดของเผด็จการ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากได้รัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งที่ร่างโดยความยินยอมของประชาชนโดยการเลือกของประชาชนขึ้นมา
อาจารย์ผมขอความรู้หน่อยครับตอนที่มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญที่หลายคนมองว่าดีที่สุดก็คือปี สี่สิบ เนี่ย
ครับ
สภาพการมันเป็นแบบนี้ไหมครับ
สี่สิบก็คือเป็นครั้งแรกใช้สสรก็คือมีการเลือก ผู้แทนจากจังหวัดต่างๆเลือกผู้แทนจากกลุ่มต่างๆนี้เข้ามารวมกัน นะเก้าสิบกว่าคนเนี่ยเป็นคนร่าง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า เป็นผลผิดจากความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
นะแต่ว่าไม่เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มาจากคุณมือชัยเป็นประธานมาจากคุณ บวรศักดิ์อะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็เลย คล้ายๆว่าเป็นผลผิดเผด็จการเป็นรัฐธรรมนูญที่คุมนักการเมืองมาก
อืม
ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าบางคนชอบนะ
เออ ครับ
มันมีบางคนชอบ ทีนี้มันปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยว่า ข้อกฎหมายเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยบางทีมันต้องนึก ว่าเขามีเจตนาอะไร
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ได้คำขวัญมาคำหนึ่งก็คือ ขึ้นอยู่กับการตีความ นะเพราะตัวอย่างอย่างเช่นอย่างอย่างผมเองผมผมเป็นคนที่สอนการเมือง
ครับ
ผมมองเข้ามาเนี่ยเฮ้ยผมบอกเฮ้ยที่ ที่คนเก้าคนเป็นลงไปว่า นี่ จะทำฉบับทั้งฉบับใหม่เนี่ยนะต้องผ่านประชามติก่อนนะต้องขอประชามติก่อนนะเฮ้ยพี่คือตีความเกินหน้าที่นี่ ปกติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนี่ต้องตีความในเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ไปกำหนดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้
อ่าก็คือตีความว่าเนื้อหากฎหมายนี้มันคืออะไร
เป็นยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ไปบอกวิธี
ไม่ใช่ไปบอกว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้คุณไม่มีอำนาจไปบอกทุกคนต้องขึ้นอยู่กับการตีความรัฐธรรมนูญว่าทำได้ไหมนะ
เออ พี่บัตรล่ะครับพี่บัตรมองเรื่องนี้ยังไงจริงๆผมแอบเก็บประเด็นนี้ไว้ตอนท้ายแต่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นประเด็นหัวข้อที่เราชวนคุยวันนี้ครับ ว่าถ้าเรามองในภาพเชิงโครงสร้างเนี่ยตอนนี้ศาลใหญ่กว่าสภาไหมครับกลไกเสาเสาตุลาการมันใหญ่กว่าเสานิติบัญญัติไหมครับในฐานะคนที่อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ใช่ครับก็คือผมยังคิดว่า มันเสียดุล
อืม
อำนาจไประหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตอนตอนแรกจะเป็นองค์กรอิสระใช่ไหมตอนนี้ดูมีสถานะเป็นอำนาจตุลาการก็คือเรียกว่ายุบคือจริงๆย้อนกลับไปเดือนสิงหาที่ ที่ผ่านมาสิงหาเอ่อหกเจ็ดเนี่ยฮะถ้าดูก็คือนอกจากพรรคฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยถูกยุบพรรคแล้วรัฐบาลก็
ครับ
โดนสอยไปด้วยนะฮะ
อ่า
ถ้าพูดถึงสถานการณ์แบบนั้นนะเรียกว่าแทบจะเอ่อ ตัดทั้งฝ่ายนิติเอ่อฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นที่เป็นอำนาจของฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่า ผมคิดว่าถ้าพูดอย่างไม่เป็นทางการก็คือเหมือนเป็นการรัฐประหารโดยตุลาการด้วยซ้ำไปในห้วงเวลานั้นนะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยมันมันดูเกินเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อำนาจ อำนาจจริงๆแล้วด้านหนึ่งเนี่ยพอถูกถูกตีโบยตีมาตลอดนะฮะสภานักการเมืองโดยโบยตีมาตลอดเนี่ยฮะก็อาจจะกลัวนะครับกลัวที่จะไม่กล้าที่จะ แข็งขืนกับกับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ก็เลยแบบสภาพก็เลยเป็นที่เป็นอยู่นะครับว่าเอ้า จะทำแบบนี้จะผิดหรือไม่ถามมาแล้วสองรอบ
อ่า
ถามอีกรอบถามอีกรอบ
ไอ้ที่ที่ถามอีกรอบนะจะถามกี่กี่รอบนี่อาจจะตอบข้อความว่าเรื่องนี้ได้เคยวินิจฉัยไว้แล้ว
ครับ
อืม
ผม
นะซึ่งเรามานั่งตีความอีกว่าตกลงที่วินิจฉัยได้แล้วไปแล้วเนี่ย นะอย่างพรรคประชาชนเขาตีความว่าวินิจฉัย แล้วเนี่ยพบว่าไม่ต้องยื่นขอก่อน
อืม
นะเพราะไม่ได้แก้ทั้งฉบับทั้งหมดมาตราหนึ่งมาตราสอง
อืม
ยังคงไว้เหมือนเดิม
อืม
อืม นะมันมันก็ขึ้นอยู่กับเสี่ยง
นี่ยังยังยังพูด
เสี่ยง
ยังพูดแซวๆเลยว่าอย่าทิ้งคำวินิจฉัยไว้นานถ้าทิ้งคำวินิจฉัยไว้นานอาจจะขอใหม่เพราะว่าไม่ไม่มั่นใจ
อ่า
ว่าศาลจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า <laughs> ต้องวินิจฉัยปั๊บ
ผม
ต้องลงทุน
ผมว่ากลัวผมกลัวศาลเองก็กลัววินิจฉัยมาอีกทีไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เลยยึดอันเดิมไว้เพราะว่าถ้ายึดอันเดิมไว้เนี่ย ก็ตีความไปตามที่ที่ตัวเองคิดอ่ะ
ครับ
อาจารย์
แต่ว่าที่แน่ๆอย่างก็คือปกติศาลรัฐธรรมนูญ ต้องไม่ตีความในเรื่องที่ยังไม่เกิด
อืม อืม
ไม่ไปกำหนดไม่ได้มันขยายอำนาจของตัวเอง
อืม
อืม
อาจารย์มองว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้ว ซึ่งเอาจริงนะครับ ผมก็เชื่อแบบอาจารย์ แล้วผมก็เชื่อว่าพี่บัตรก็เชื่อเหมือนกันว่าสุดท้าย สมมุติไม่ก้าวล่วงนะครับ แต่แต่มันก็เป็นลักษณะที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยออกมาแล้วว่า เคยวินิจฉัยเรื่องนี้มาแล้ว
อ่า
ไม่วินิจฉัยซ้ำ
อ่า
ทางตันแล้วสิอาจารย์
อ่า
ก็ก็ทุกคนก็จะกลับมาตีความในรูปแบบตัวเองหมด
ไม่ตันเนี่ยไม่ตันเนี่ยเพราะยังดำเนินการได้ตามความเชื่อของตัว แต่มีใครไม่ยอมเป็นวีรบุรุษที่ที่จะสละชีพเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย หมายความว่ายอมเสี่ยงว่าจะถูกออกจากตำแหน่งตำแหน่งเนี่ย มันเหมือนเป็นวีรบุรุษเหมือนกันนะ
อืม
อืม
อ่าวิ่งแหวกธงมาเลยมา อ่าคุณจะให้ผม โดนกล่าวหาในฐานะว่าล้มเลิกระบอบการปกครองก็เอาผมถือว่าผมทำถูก
อืม
เผลอๆไม่แน่นะ อีกร้อยปีข้างหน้าก็อาจจะตั้งอนุสาวรีย์ให้
ต้องมีอนุสาวรีย์กี่คนครับพี่บัสถ้าถ้าถ้าเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมาคนเดียวน่าจะทำไม่ได้ ในสภาเนี่ย
วันนี้นี่พรรคที่พร้อมทำก็คือพรรคประชาชน
อืม แต่เสียงไม่พอไงอาจารย์
ก็เสียงไม่พอแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มี
ครับ
อ่า
สองร้อยสี่สิบหก
อ่า
บวก สองร้อยสี่สิบหกบวกแล้วก็ต้องมี
อ่า
เขายินดีตายหมู่
สว สวหกสิบเจ็ดคน
ซึ่งซึ่งซึ่งอีกไกลใช่ไหมพี่
หมายถึงทางไหนครับสองร้อยสี่สิบหกหรือว่าสวหกสิบเจ็ด
ทั้งสองทาง
สองร้อยสี่สิบหกโดยรวมเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
อืม
ครับแต่เงื่อนไขเรื่องสวหกสิบเจ็ดเนี่ยฮะ ก็คงต้องเป็นเรื่องที่ ถ้าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ยืนยันว่าอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล ก็คงต้องคุยกับพรรคร่วม
อืม
ซึ่งพรรคร่วมก็อาจจะมีอิทธิพลกับสวเป็นกลุ่มใหญ่
อ่า อย่างนั้นก็อีกเรื่องนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือพรรค พรรคภูมิใจไทยบอกไม่พร้อมจะวิ่งเข้ากองไฟ
อืม
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาจะมองว่าถ้าทำประชามติก่อน ก็อาจจะเป็นแรง เรียกว่าแรงกดดันหลังพิงผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับคนกล้าโหวตมากขึ้น
แต่นี่อ่าใช่ใช่แต่นี่คำถามมันมีอยู่ว่า
อ่า
ถ้าสมมติว่าจะขอมติก่อนเนี่ย ในฐานะที่บางคนเออพูดถึงเรื่องจะจะให้ประชาชนตัดสินด้วยการยุบสภาต่างๆตรงนี้ ขอโทษนะประชาชนยังไม่รู้เลยแก้ไปไหน
เออ เออ
เพราะว่าอันนี้เป็นการแก้ เพียงเพื่อให้ แน่มั่นใจกันได้ว่ารัฐธรรมนูญนั้นถูกร่างด้วยความต้องการของประชาชน
ครับ ก็ติดติดลมอีก
ติดลมอีก
ก็ติดลมอีก
ตีความขึ้นอยู่กับการตีความอีก
โอ้โห
ครับ ขอเราเป็นสังคมแห่งปริศนาธรรม
ยิ่งฟังยิ่ง
ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นคน มันเป็นเจตนาของคนที่ ที่จะปล่อยระบอบการปกครองนี้ออกมาสู่การเลือกตั้งว่าได้พยายามเขียนกฎเกณฑ์ที่ทำให้ คุมนักการเมืองได้
อืม แล้วคุมได้จริง
ก็จะได้จริงไม่ได้จริงการจัดตั้งรัฐบาลครั้งล่าสุดเนี่ยเห็นชัดเลยว่า คนที่ถูกเคยตั้งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย คนนี้ต้องถอยอ่ะเพราะว่า เจอคุณพิชิตชื่นบานก็คนเดียว
คนที่มีประวัติอยู่บ้างหรือ
อะไรเนี่ย
เสียวหมด
ไม่นายกไม่กล้าตั้งอ่ะ
เออ ก็ต้องเอาคนอื่นมา
เพราะถ้าตั้งขึ้นมาตัวนายกเป็นคนกระเตือน
ครับเดี๋ยวขอแก้นิดนึงก็คือกรณีของเรื่องของเคสเนี้ยประชาชนยื่นไม่ได้ต้องเป็นสภายื่นอย่างเดียวครับยื่นตีให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อ่า เพราะฉะนั้นการ การยื่นก็ต้องยื่นผ่านสภาเท่านั้น
ใช่ครับต้อง
ในการยื่นตีความ
ให้สภามีมติยื่นส่งต่อศาลเหมือนกรณีปีหกสามที่ได้คำวินิจฉัยปีที่สี่ทับหก สองห้าหกสี่ครับ
โอเค อ่ะผมขออนุญาตคุยต่อเรื่องการเมืองแบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนภาพการเมืองอะไรครับ อาจารย์สุขุมค่อยๆว่ากันไปทีละพรรคก็ได้ครับ เรายังอยู่กับโจทย์ที่เราตั้งเป็นหัวข้อวันนี้ครับ ว่าตกลงรากเหง้าของปัญหามันคืออะไร ถ้ามองในเชิงการเมืองการเมือง หลังจากที่เรามองในเชิงโครงสร้าง
ก็มันก็เป็นการสู้ระหว่างสองความคิด ความคิดก้าวหน้ากับความคิดอนุรักษ์
ก้าวหน้าก้าวหน้าขึ้นไปไหมอาจารย์มันเดินตรงไป
คำว่าก้าวหน้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไปให้มันแปลให้มันตีความ ก้าวหน้าก็คือการเปลี่ยนแปลง
อืม การเปลี่ยน
คนที่ปล่อยให้มีการเลือกตั้งขึ้นมารับสร้างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ย คิดว่าตัวเองวางกฎเกณฑ์ไว้ไม่ให้การเมืองเนี่ย เปลี่ยนแปลงยี่สิบปีนะ
ครับ โอ้โหแต่ก้าวหน้า คนก็บอกก้าวหน้าคุณก็ต้องถอยบ้างคุณก็ต้องอ่านยุทธวิชัยซุนวูบ้างคุณก็ต้อง อ่านสามก๊กบ้างสิว่าคุณจะก้าวหน้าอย่างเดียวแล้วมันไปสู่ทางตันคุณจะเดินตกเหวได้ยังไงคุณก็เดินตรงเดินโค้ง
คำว่าก้าวหน้าเป็นคำที่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
วันนี้มันคล้ายๆอำนาจมันเหมือนอย่างที่คุณตั้งหัวข้อ
ครับ
สภานี่คนตั้งกี่ร้อย แต่มาสู้คนเก้าคนไม่ได้
<laughs> เพราะไม่มีใครกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่กล้าที่เปลี่ยนแปลงแต่แต่เราดูมาเนี่ยนะเราดู เราดูรากเหง้าของการเมืองเราเนี่ย
ครับ
นิติบัญญัติมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชน
อืม
บริหารก็อาจจะมาจากประชาชน แต่อำนาจตุลาการมันมาจากผู้เชี่ยวชาญนะ
ครับ
นะแล้วต่อมานี่บริหารเนี่ยกลายเป็นว่า อำนาจบริหารเนี่ย พวกอนุรักษ์กำหนดว่าควรจะมาจากกลุ่มพวกข้าราชการเก่านะ
อืม
เพราะกลุ่มพวกนี้คล้าย